สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังภายใต้การนำของสสสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลนายกสมาคมการกีฬาจังหวัดตรังสมัยที่สองพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพที่เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมประกอบด้วย นายกสมาคมสสสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง มีอุปนายกสมาคมสามท่านคือดร.สัญญาศรีวิเชียร รองนายกเทศมนตรีนครตรัง ดร.สุรัตน์จินตสกุลผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตตรัง คุณพิชัยมนัสสุด ประธานชมรมเทควันโดจังหวัดตรัง มีอาจารย์สุทัศน์ศรีแก้วเขียวผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตตรังทำหน้าที่เลขาธิการ อาจารย์สุรพงษ์แก้วกล่ำเป็นผู้ช่วยเลขาธิการ คุณถาวรเย้าตักทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ คุณชลากรพิมลเดชกุลทำหน้าที่เหรัญญิก นอกจากนี้ยังมีทีมงานจากหลากหลายสาขาอาชีพเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการบริหารสมาคม ไม่ว่าจะเป็นคุณถวัลย์พรหมมา คุณประหยัดมโนภิรมย์พันตำรวจเอกธรรมนูญไตรทิพยพงศ์ คุณทวัฒน์อุยสุย คุณกฤษดาเครือห้อง คุณเฉลิมสิทธิโรจน์ อาจารย์วีรศักดิ์อัครเรศ อาจารย์สุภาพเพชรแก้ว อาจารย์นิวรณ์แสงวิสุทธิ์ ผอ.สุพจน์สุวรรณลิขิต และผอ.สุเมธอัครพงศ์ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังได้ทำหน้าที่จัดและร่วมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาภายใต้งบประมาณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หนึ่งล้านห้าแสนบาท สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สามแสนบาท สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้า รวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท โดยงบประมาณทั้งหมดถูกจัดสรรเพื่อการส่งเสริมกีฬา เริ่มตั้งแต่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ชลบุรีเกมส์ ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลการแข่งขันกีฬาครั้งนั้น ทัพนักกีฬาจากจังหวัดตรังยังคงสร้างผลงานได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ตรังไต่อันดับไปอยู่ที่อันดับ สี่ ของประเทศ ด้วยเหรียญรางวัลรวม ห้าสิบสี่ เหรียญ ประกอบด้วย ยี่สิบสอง เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน และ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง จากกรีฑา คาราเต้โด ปัญจักสีลัต ฟันดาบ มวยปล้ำ มวยสากลสมัครเล่น ยูโด วูซู และแบดมินตัน เช่นเดียวกับการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า เมืองชลเกมส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทัพนักกีฬาก็ไม่ทำให้ชาวตรังผิดหวัง คว้าเหรียญรางวัลมาได้ถึง สิบ เหรียญ ประกอบด้วย ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน จากกีฬาว่ายน้ำ กรีฑา และเทเบิลเทนนิส ทำให้ผลงานของจังหวัดตรังไต่ลำดับขึ้นมาอยู่ที่ สิบหก ของประเทศ สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังยังสนับสนุนการแข่งขันในระดับเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด อุตรดิตถ์เกม ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลงานของเยาวชนคนตรังสามารถคว้าเหรียญรางวัลได้มากถึง ยี่สิบสอง เหรียญ ประกอบด้วย หก เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน และ สิบเอ็ด เหรียญทองแดง จากกรีฑา ฟันดาบ ยิงปืน ยูโด วูซู ว่ายน้ำ มวยปล้ำ เปตอง และฟุตซอล ส่งผลให้จังหวัดตรังอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ และผลงานล่าสุดของทัพนักกีฬาตรัง คว้าเหรียญมาได้ สามสิบเจ็ด เหรียญ จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ขอนแก่นเกมส์ ระหว่าง สามถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจังหวัดตรังอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของประเทศ จาก เก้า เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน และ สิบเจ็ด เหรียญทองแดง จากกรีฑา ปัญจักสีลัต ฟันดาบ มวยสากลสมัครเล่น ยูโด วูซู เทควันโด และแบดมินตัน นักกีฬาคนตรังยังสามารถสร้างชื่อเสียงในระดับโลก ด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบหก ที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่าง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักกีฬาชาวตรังที่ไปสร้างชื่อเสียงด้วยการคว้าเหรียญมีด้วยกัน เจ็ด คนคือ สัพพัญญู อวิหิงสานนท์ เหรียญทองแบดมินตันทีมชาย รพีพลสอนมณี เหรียญทองว่ายน้ำ ฟินสวิมมิ่ง สี่คูณร้อยเมตร ยุทธกรก้องสุวรรณคีรี เหรียญทองฟันดาบสากล อโนไทยชูเพ็ง เหรียญเงินปัญจักสีลัต และอีกสามเหรียญทองแดงจากนักกรีฑา สี่คูณสี่ร้อย เมตร ประกอบด้วย นิติพลทองพูน ธนาทิพย์รักบุรี และอานนท์ใจอารี นอกจากนี้สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังยังได้จัดกิจกรรมมวยไทย มวยตรัง ดังทั่วโลก ขึ้นถึง หก ครั้งต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนมวยไทยของจังหวัดตรัง ให้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ รวมถึงชาวต่างชาติได้รู้จักเอกลักษณ์แม่ไม้มวยไทยของนักมวยคนตรัง และยังมีการสนับสนุนอุปกรณ์การฝึกซ้อมแก่ค่ายมวยในจังหวัด เพื่อให้ค่ายมวยนั้นได้ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนคนตรัง หันมารักและห่วงแหนมวยตรัง ไม่เพียงเท่านี้ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาคมการกีฬาจังหวัดตรังยังริเริ่มจัดตั้งฟุตบอลอาชีพ ต่อเนื่องจากตรัง เอฟ ซี ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลอาชีพชาย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟุตบอลอาชีพหญิงทีมแรกของจังหวัดตรัง ในนามตรังยูไนเต็ด ได้ถือกำเนิดขึ้นจากการจัดตั้งของสมาคมการกีฬาจังหวัดตรัง โดยสสสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล นายกสมาคมการกีฬาจังหวัดตรัง และสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตตรัง เพื่อส่งเสริมกีฬาฟุตบอลอาชีพหญิงของจังหวัดตรัง ให้ก้าวไปสู่ระดับอาชีพ สมาคมได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ เป็นผู้ออกแบบลายเส้นดอกสีตรัง บนโลโก้ประจำสโมสรตรังยูไนเต็ด เพื่อแสดงถึงความอ่อนช้อยของทีมฟุตบอลหญิง และสื่อถึงดอกไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง ปัจจุบันสโมสรฟุตบอลอาชีพหญิงมีพันตำรวจเอก ธรรมนูญไตรทิพยพงศ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ให้เกียรติเป็นประธานสโมสร นำพาทีมเข้าร่วมการแข่งขันดิวิชั่นหนึ่ง ไทยวีแมนฟุตบอลลีก สองพันสิบ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเพียงแค่จัดตั้งปีแรก ตรังยูไนเต็ดไต่ชั้นขึ้นไปอยู่อันดับที่สามของตารางฟุตบอลหญิง นี่เป็นเพียงส่วนสำคัญของการส่งเสริมกีฬาภายใต้การนำของสมาคมการกีฬาจังหวัดตรัง แต่การส่งเสริมและสนับสนุนของกีฬาเหล่านี้ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมาคมการกีฬาจังหวัดตรัง วางแผนเดินหน้าพัฒนากีฬาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกีฬาประเภทการต่อสู้ การเดินหน้ากิจกรรม มวยไทย มวยตรัง ดังทั่วโลก การสนับสนุนงบประมาณชมรมต่างๆ ในการจัดแมตช์การแข่งขันทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ รวมถึงการประสานงบประมาณโดยสสสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานงานด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมอัศจรรย์ สนามกีฬาเทศบาล แผนการก่อสร้างโรงยิม หนึ่งพัน ที่นั่ง สนามกีฬาทุ่งแจ้ง ด้วยงบ สี่สิบสาม ล้านบาท โครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกและสนามแข่งขันมวย เพื่อพัฒนากีฬาและการท่องเที่ยวของภาคใต้ และโครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย ดนตรีกีฬา และศิลปะวัฒนธรรมทางการกีฬาจังหวัดตรัง มหกรรมกีฬานันทนาการดนตรี และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งหมดถือเป็นสิ่งที่สมาคมการกีฬาจังหวัดตรัง จะเดินหน้าต่อไป ตามนโยบายที่เราได้ยึดถือมาโดยตลอด มุ่งมั่น สร้างสรรค์ กีฬาตรัง